บริษัทการรถไฟแห่งชาติจีนกำลังเริ่มการบริการรถไฟในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากหิมะทั่วประเทศอีกครั้ง เพื่อเปิดศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญ รองรับการขนส่งอย่างทันเวลา อากาศหนาวเย็นและหิมะตกหนักได้ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจีน ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการจราจร และทำให้ความต้องการระบบอบอุ่นเพิ่มมากขึ้น หน่วยงานการรถไฟของจีนเพิ่มกำลังในการประสานงาน เพื่อให้รถไฟขนส่งอาหารและถ่านหินดำเนินไปอย่างราบรื่น ขณะเดียวกันก็พยายามลดผลกระทบจากอากาศหนาวเย็นที่มีผลต่อการขนส่งทางรถไฟให้น้อยที่สุด สำนักการรถไฟจีนสาขาหนานหนิงจะส่งทีมงาน ห้าสิบเก้า กลุ่ม เพื่อลาดตระเวน และตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวก และพื้นที่สำคัญตามบริเวณทางแยก หกร้อยสามสิบเอ็ด จุด ในสถานี หกสิบ แห่ง เพื่อความปลอดภัยในการขนส่ง สำนักการรถไฟสาขาไท่หยวนได้ขนส่งถ่านหินรวมกว่า สามสิบล้านสามแสนตัน ในเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี